สวัสดีครับ วันนี้ออก กำลังกายนะครับด้วยการปั่นจักรยาน ทุกวันนี้อ้วนนะครับ อ้วนน้ำหนักขึ้นทุกวัน ก็เลยอยากลดน้ำหนักนะครับ ปั่นจักรยานไปทั่วแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาใน วนอุทยานโกสัมพีนะครับ ที่นี่เป็นป่าร่มรื่นนะครับ มีลิงเยอะแยะนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยได้ดู ลิงนะครับดู ต้นไม้ดู ธรรมชาติสวยงามนะครับ ผมมาที่นี่เป็นประจำนะครับ เพราะว่าอำเภอโกสุมพิสัยก็มีที่นี่แหละ ที่น่าเที่ยวมากที่สุดนะครับ เที่ยวตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่นะครับ ก็ยังเที่ยวที่เดิมนี่แหละครับ แต่เด็ก มันตอนเป็นเด็กนะมา แทบทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ มา ดูลิงแล้วก็มา อ่านหนังสือบนต้นไม้บ้าง มาเล่นน้ำบ้าง เพราะว่า ติดกับแม่น้ำนะครับไอ้วนอุทยานโกสัมพีเนี่ย เล่นน้ำแก่งนะครับแก่งตาด งมหอยนะครับ หอยจำพวกหอยทรายนะครับหอยทรายอร่อยมากนะครับหอยทราย เอาไปผัดนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่หาแล้วแหละ วันนี้มาเที่ยวอย่างเดียว มาเที่ยวแล้วก็มาออกกำลังกายอย่างเดียว ตอนนี้ถึงแก่งตาดนะครับ แก่งตาดยังไม่เป็นแก่งนะครับน้ำยังเยอะอยู่ เป็นละเป็นละ เห็นโขดหินละ เห็นโขดหินแล้วได้จะให้ดู นั่นแหละครับมีโขดหิน นี่ก็อาบได้แล้วนะครับ แสดงว่า สงกรานต์ปีนี้นะครับ สงกรานต์ปีนี้จะต้องมีคนมาเล่นน้ำที่นี่เยอะมากนะครับ เดือนหน้านี้ครับเดือนเมษา ถ้าเห็นโขดหินเนี่ยคนจะมาเยอะมากนะครับมาเล่นน้ำ สาดน้ำกันโดยไม่ต้อง ลงทุนไปหาน้ำที่ไหนลงไปในแก่งแล้วก็ วิทน้ำใส่กันแค่นั้นก็สนุกสนานแล้ว วันนี้มาดูแก่ง ก็น่าเล่นแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าแก่งน่าเล่นได้แล้ว ก็คือยังไม่มีคนมาลงมาเล่นมีแต่ชาวประมงนะครับ หาปลาอยู่ตรงแก่งพอดีนะครับตรงนั้น ปลาก็เยอะนะครับที่นี่ ก็ มีชาวประมงหาปลาแล้วก็มีคนมาเลี้ยงลิงนะครับ ไปดูเขาเลี้ยงลิง เขามาเลี้ยงลิงนะครับ เห็นไหม ข้างหลัง ขอใจบุญเขามาเลี้ยงลิง เขายิ้มให้ เขายิ้มให้เขาคงขำว่า ผม มาแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นลานข่อยนะครับ ลานข่อยมีลิงกำลัง จูจีกันอยู่ด้านหลังนะครับ ดูเขามีความสุขก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนะครับลิง ก็มีคู่ ส่วน ผมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่คนเดียวก็ อิสระเสรีดีนะครับไปไหนมาไหนก็ สบายใจ ไม่ต้องมีคนมาคอยโทรจิกโทรตามนะครับ ตอนที่มีภรรยาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก้าวออกจากบ้านนี่โทรยิกเลย โทรตะบี้ตะบัน ก็เลยหงุดหงิดนะครับ คือรู้ว่าเขาเป็นห่วงแต่มันหงุดหงิดนะครับมันโทรมากไปนะครับ ทุกวันนี้ก็เลยไม่อยากจะมีละแฟน มีก็คงจะ เหมือนเดิมนะครับ ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับ มีคนมาโทรจิกโทรตามไม่เรียกมาแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับที่นี่ ดูร่มรื่นน่าเที่ยวนะครับ ตรงลานข่อยนี้แต่ก่อนก็จะมีเห็น หนุ่มสาวมาพอดรักกันนะครับ เวลาผมมาผมก็ แกล้งทำเป็นไม่เห็นผ่านไปเฉยๆนะครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะไปขัดความสุขเขา ก็ร่มรื่นนะครับ น่าเที่ยวมากนะครับ ก็อยากจะ มาบอก เพื่อนๆว่า ทุกวันนี้นะครับ แก่งตาดนะครับน่าเที่ยวมาก แก่งตาดแล้วก็มาอุทยานโกสัมพีน่าเที่ยวมาก เชิญนะครับเชิญมาเที่ยวที่นี่นะครับ วันนี้คงพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ